สำบายดีพี่น้องแล้วแหละพี่น้องเอ้ย เรือหน้าซีให้จ้ะพี่น้อง สิมาจ่ายเงินสู่เพิ่นพี่น้องจ้า จ่ายเงินพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นเพิ่นมาซอย มึงไปใช้ดำ ดังๆเนี่ยกว่า ดังๆแน่ สบายดีผับบนุบน้ำหมอนี่ โอ้ ไปเนี่ยก็สิไปส่งอันพ่อพ่อแม่นี่ให้อันพ่อเฒ่าพี่น้องพ่อเฒ่าแล้วครับแกไปเองเล่าบัดนี้นะ จุมเฮา ส่งฮอด อ้าวตามกินนะแม่ข้าวปุ้นนะ
บ่สิมากินอยู่เพื่อนมาคำเลย
เออเอาเมื่อโลดซะนะ
ถ้าพักกะลำนี่
เออเอาไปโลดเอาไปโลดเอาเมื่อโลดเลย จ่ายเงินก่อนเฮ้ย
แม่ฝนตก
อัน กล้าเข้าอันกล้าเข้าอันอีแม่นะเอ้าเจ้าไรนะ เอาแม่จะได้เท่าไรบอก
พูดบ่เป็น
ตายมัน คือมันจะบ่เป็นหนังสือเลยเนาะ
แปดสิบกับแสนหก
เออเลยนะ แสนหก
เจ็ดสิบกับแสนแสนสี่
อ้าวอันอันเจ้าเจ้าจ่ายเขาอันพอใหญ่ก่อนพวนเราบ่มีกล้า
บ่ได้ไล่ให้แม่ในบ่มันหยา
เออเออเออได้นะแม่
แป๊บนึงก่อนนะ
อันพอได้เด้อเขาจับปั่นที่เมื่อกี้จะ
เออเอาโลดเอาโลด
จกเอานะแม่มันยังให้เย็นอยู่
กินน้ำรสแล้วนะ กินน้ำรสแล้วหาเบิ่ง แล้วนี่เขาหอยเลย เขาหอย
จ่ายอันให้อันพ่อใหญ่เพิ่นแล้วก็กับอัน แม่สามคนน่ะจังไรน้ำลัง เจ้าคนละแสนห้าแสนห้า
เอาพ่อเฒ่าใช่ไหม
ห้องไพ่นะ
ของพ่อเฒ่าให้ค่าน้ำมัน แสน
เออแล้วจะจัง
ไป ขอบใจคือกันขอบใจหลายๆ
สาธุบ้านนี้ยัง สามแม่เพิ่นนี่เด้ สามคุณแม่เพิ่นละอันห้องห้องเจ้าน่ะได้ก็แม่
แปดสิบ
แปดสิบ
แสนหก
แสนหกใส่
บริรวม หมดนะ
บ่แม่น
ตัวนี้
รอบแรงเพิ่นดำหน้า
เอาเลย
ไหลไหลใส่ แล้วก็จังตืมให้เล่า
รอบแรกกับ แปดสิบ
อืมเอาสำนัก
รอบแรกกับแปดสิบแล้วก็ตัวนั้นก็แสนหกพอดี
เออ
สองแสนหก
แม่นติแสนหกใส่แปดสิบพอสิชอกแสนหก
แม่น
มันมันกะลุกชุนเจ้าเหรอ
สิบกับสองกับหกสิบ
เออ
ก็สองแสนสี่
สองแสนสี่
บ่ว่านั่นน่ะเออคันสองแสนหกคันชุนเจ้าสิลุก
แห้งแล้วทางนี้
อืม
มันก็มีเงินอะไร
คือมันมีเงินอ่ะ
อืม
เท่านี้สองแสนก่อน
เออเดี๋ยวจังเติมให้แม่เพิ่นน้ำลัง
อืม
ของของแม่
เจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสี่
แสนสี่ใส่
แสนสี่
ใส่แปดสิบ
มีแสนเศร้า
สองแสนสามสองสองแสน
เอออย่าเพิ่ง
สองแสนก่อน
ต่อกัน
ของแม่ก็เออสองแสนก่อน
ลูกพ่อมันนี่
<laughs> บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแม่
เออบ่เป็นหยังดอกแม่ บ่เป็นหยัง
เนาะ
บัดนี้ป้ายบัดนี้ป้ายป้ายมันบัดนี้ก็ไล่ให้อันเล่าไปแตกเอา
ธรรมดา
ก็ซ้ำ
บ่ของของของแม่นั่นสองแสนสี่เนาะ
เออสองสองแสนสี่ป่ะแม่
อืมสองแสนสี่
เออก็
อันนี้ผู้ละเศร้า ไปก่อน
เพราะว่าถือสองสองแสนเช้าแม่นบ่โอ้ถูกคนละสองแสนเช้า
เหลืออยู่สิบพันสองคนนี่เหลืออยู่สิบเก้า
อีแม่นี่สองแสนสี่นี่เจ้าก็ สิตื้มให้เพิ่นผู้ละเท่าใด
สองแสนสี่บ่ ถึงผู้ละเศร้าบ่
ตื้มผู้ละเช้าบ่แม่
ก็แล้วแต่ชุดเจ้าสิให้เท่าได้ก็บ่ได้ว่าชุมเฮาฮะ
เออเอา เออ
ผู้ชายเป็นสี่สิบบ่ของเฮานี่
พอดีเป็นหกสิบของเจ้าเออแล้ว
เป็นหกสิบ
เอ้ย
ก็ยังเหลือสี่สิบก็ให้แม่สองคนนี้คนละเช้าอีกพอดีเบิด
เฮา
ตอนนั้นเลือดซิบเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เหลือสิบพัน ตัวนี้อยู่น้ำข่อยคนละเศร้าบ่ถึงเนาะ
เออแม่นแม่น ผู้ละเช้า
ตัวนี้ตื้มให้อีก พอดีคนละสามสิบ
คุณค่า
<laughs> ขอบใจหลายๆ ตัวนี้ก็ยังแต่ของแม่เด้
ของแม่เท่าไหร่
ยังแต่สิ ของเรามันเหลือสี่พันเด้
เออเรือสิบพันเลยหายคนนั้นเลยเรือแม่ผู้นี้
โอ้
อ้าวบ่ได้ให้ให้คนละสามสิบตื้มให้ค่าตาม
สิบ อืมโอ้ยขอบคุณ
โอ้ยอย่านอบแม่ขอบใจหลายๆโอ้ยเฮานี่กันขอบ้ใจหลายๆ
ให้มีหมากบริบูรณ์เด อ
สาธุ
สาธุนี่นี่
ห่วยไผไปสิผูกคอตายบัดนี้
อันนี้
เสร็จบัดนี้
ขอบมกขอบใจหลายๆแม่โอ้ยมือหน่อยอย่าลืมหาคนให้เพิ่น
ถือว่า ถือว่าคอยให้ชุดเจ้าอีผู้ละเศร้าเนาะคอยให้เขานี่ผู้
แม่นแม่
บ่ไปเสียนไปมันขาด
ละเศร้าเนาะ
โอ้ แม่
เพิ่นสิผูกคอตาย ห่วย
ไปตัดต้นมะเขือคืนหรอบ่
มาสร้างว่าถ้าบัดมีแต่ผู้สิผูกคอตายก็มีบัดนี้
แต่สิเป็นโทษแล้วเนาะคันผูกคอตายก็ดี
เอาแม่ เขียน ขอบใจหลายๆขอบมุกขอบใจโอ้ย
ขอบใจคือกันขอบใจคือกัน
อืม ไปคืนเออเออแม่แม่ นครเนี่ยเมื่อจะเป็นคน
ให้เป็นผู้มาส่งมานี่
คุณผู้เพิ่นผู้นั่นแหละ
เพื่อนอย่าลืม
เออเพิ่นเพิ่นผู้ประรับมื้อเช้านี่ล่ะ
ไปอยู่ทางนาแต่มึงสิลืมหรืออันลืมแล้วก็เพชรเพิ่นจือแล้วมัน
อ่าคืนคืนขอบมุกขอบใจหลายๆโอ้ย
สิ่งนี้แม่เด้
อีแม่บอกเอาสิแล้วลงบ่
บ่
เออตอกเด้เฮ้ยตอกในในรถเด้อีแม่ว่าตอกลงให้อีแม่เด้อ
ต่อคือว่ากองอยู่
เดี๋ยวลงละ
โลกาเนี่ยแต่คุณจ่ายเป็นโลกาเขาจะเอาไปทางไหนกับ ไปโลกา
โอ้ยสากกระเบื้อเฮาแล่น
ตาบักใหญ่
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เก็บเก็บสากกระเบื้อขึ้นมาเฮาเดี๋ยวมันแล่นไปเลย
ไปนี่แล้วเดี๋ยวไปเอาลงนะ
แล้วเอาสิบสองคนบ่
แล้วเราร่วมเท่าใดเราร่วมทั้งเบิดจักคน นี่ยังในเฮ้ยยังขาเหือกับขาน่ะ
กันน้ำข่อยนี่
เอาจ่ายเพิ่นแล้ว
จ่ายกระจายไปน้ำเขาอันพอเฒ่าอันนั่นแหละ
จ่ายเนี่ยนี่แล้วจ่ายให้เราโลด
แป้นไปโฮมกันกับพอเฒ่าต้าไปถามเจ้าไปไหลกับพอเฒ่าต้า
บ่บ่บ่เกี่ยว
โอ้บ่เกี่ยวบ่
อืม เอาจ่ายแล้วแล้วแล้วเพราะว่าทางนี้เอารถไถมา
ฮัลโหล ให้ให้พอเฒ่าเมื่อชงอะต้าเดี๋ยวจะเมื่อป้าไว้ให้ชุบเจ้ากำลังออก เออเออกำลังออกทางนี้ เออเออ พี่น้องอู้อู้มาแล้วพี่น้องเอ้ยฝน บ่ใจมาส่งแล้วพี่น้องคนงาน เจ้าว่ากะหยาบ กะมันหักยาวอ่ะสัน เพิ่มให้เขาเจ้าอีกคนละคนละสามสิบพี่น้องเอ้ย น้ำจิตน้ำใจ อ้าวยังพ้นคือหอดแต่หัน บ่ เพราะว่าที่สิอยุดแต่อยู่หันน่ะ
โบนะ ลังคานี่ เพียงลังคา ฝนมันถึงลังคา
อุ้ยนั่นนี่ก็คือสร้างมีอ่ะนะบ่พ้นมาหอดแต่เขตนั่น อุ้ย บ่แม่นนะฮอดแต่หันแหลมบ่มาแล้วนี่ แล่นไปเบิ่งดู ยามแรงพี่น้องเอ้ย
ยกตายผมได้เลย
หึ
ตายลงคุณเหรอ
อืม มันบ่มาอย่างวันอันนี้นะ มันหอดแต่หัน โพดโพร้ายพี่น้องมื้อแน่ไปฮักก็สิเคยเห็น ใกล้ๆกันเท่านี้ก็มาบ่ฮอดมาฮอดอยู่หยิบๆแต่อยู่พุ่นมันแห้งเออเออ อยู่เขตกลางบ้านผู้พ้นหลีก มึงแม่ผู้ เห็นบ่เจ้ามันสิมาฮอดมันบ่มา นั่นนี่ก็สร้างมียังวะ บัดนี้เฮาสิเทียบลงทางทงบัดนี้ บ่มีพ้นนี่พี่น้องท่านั้นน่ะพ้นเออเออ พ่อเฒ่า เจ้าเบิ่งดูพ้นน่ะตกแต่ในกลางบ้านเออเอออยู่ อยู่นี่ผัดบ่มี เออ ไปตกอยู่เฮือนคนบ่เป็นเออเอออยู่ห่ะ
นี่มาฮอดแล้ว มาฮอดเลยดิ
บ่บ่เม็ดน้อยๆคือเก่านั่นแหละตัวใหญ่มันบ่มาซ้ำ
มันเต้นแบบนี้แล้วโอ้ยพ่อมึงเนาะ เสียงมันแห้งทำไมจ้ะ แต่มันจนโป้งขึ้นมา ฮะเด็ฮะนะมาฮอดแล้วเด็
มาแล้วมันหักบ่แห้งนะ เข้ามาอย่าไปตากแดดตากฝนอยู่หั่น เมียเงิ่งผู้อยู่ติ๊กน้ำอยู่ก้าขึ้นมาแล้วพู
บ่ขึ้นมาพ่อมึง
ควายจะเบิดนี่พอเฒ่าอันนี้ สองสี่หกแปดโตอืม ฮะ สิบโตบ่ โตเทิกกะซองบ่เนี่ย
สามโต
โอ้ เงินทั้งนั้นได้นี่เนาะอ่ะดีไปมีงัวมีควายก็ดิ ยายแปรผู้พี่น้อง ล้างสู่ฟ้าหน้าสู่ดินอยู่ บ่เป็นบ่เป็น เมื่อได้น่ะฝนน่ะเบิดแล้วเด้ อ่ะพี่น้องเฮาสิลงไปโลกาอีกจังสิได้เมื่อพี่น้องเอ้ย โลกากับยายเงิงต่อก่อน